ปากคนนั้นนำสุขมาให้ก็ได้นำทุกข์มาให้ก็ได้ มีคำเตือนมากมายเกี่ยวกับปาก เช่นว่าพูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทอง เมื่อเราคบหากับใครทำงานที่ไหนก็ตามสิ่งที่จะจะต้องระวังให้มากก็คือปาก ท่านกล่าวว่าจงเก็บปากไว้ที่ใจอย่าเก็บใจไว้ที่ปาก คืออยากจะพูดอะไรก็เก็บไว้ในใจอย่าพูดทุกอย่างตามที่ใจคิด พูดมากโอกาสพลาดมันก็มีมากพูดน้อยก็พลาดน้อย เมื่อจำเป็นต้องพูดก็ควรพูดอย่างมีสติพูดพอประมาณพูดอย่างสร้างสรรค์ถูกธรรมะแล้วก็ประกอบด้วยประโยชน์ ท่านบอกไว้ว่าคำพูดที่ดังเกินไปคำพูดที่แรงเกินไปคำพูดที่เกินความจริง ล้วนฆ่าคนพูดผู้โง่เขลาได้ทั้งสิ้น คนสมัยนี้พูดเก่งแล้วก็พูดได้มาก ลองพิจารณาดูให้ดีคนที่พูดเก่งอย่างนั้นมีสักกี่คนที่พูดแบบสร้างสรรค์ทำให้เกิดความสมานสามัคคี ทำให้ทุกฝ่ายเกิดความสบายใจ แต่เราจะไปห้ามเขาไม่ให้พูดก็ไม่ได้ เขาจะพูดดีไม่ดีอย่างไรพูดก้าวร้าวเสียสีใครเนี่ยเป็นสิทธิส่วนตัวของเขา เขาพูดเองเขาก็ต้องรับผิดชอบเองสำคัญเราอย่าไปพูดอย่างเขาก็แล้วกัน